สวัสดีครับ ผมนายมนัสนิคำ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ครูโรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยาไพศาล วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการส่งบอลด้วยเท้านะครับ การส่งบอลด้วยเท้า มีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งคือการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน มีขั้นตอนอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งคือมอง สอง วาง สาม เตะ และ สี่ ตาม มองคือการมองหาเพื่อน และตำแหน่งที่จะส่งไป สอง วาง วางเท้าไม่ต่ำกว่าและไม่สูงกว่าบอล สาม เตะ เตะคือการเหวี่ยงเท้าจากด้านหลังไปด้านหน้าให้ข้างเท้าด้านในกระทบบอล สี่ ตาม ปล่อยขาไปตามแรงที่เราเตะ ขั้นตอนปฏิบัติ รูปแบบที่สอง การส่งบอลด้วยหลังเท้ามีอยู่ทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งคือมอง สอง วาง สาม เตะ และ สี่ ตาม หนึ่ง มอง มองคือการมองหาเพื่อนว่าเราจะส่งบอลไปที่ทางไหน สอง วาง เอียงตัว สี่สิบห้า องศา วางเท้าไม่ต่ำกว่าและไม่สูงกว่าลูกฟุตบอล วางเท้าห่างลูกฟุตบอลประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร สาม เตะคือการเหวี่ยงขาจากด้านหลังไปด้านหน้าโดยให้หลังเท้าเตะลูกฟุตบอล สี่ ตาม ตามโดยปล่อยแรงขาที่เราเตะ ขั้นตอนปฏิบัติ รูปแบบที่สามคือการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านนอก มีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งคือมอง สอง วาง สาม เตะ และ สี่ ตาม หนึ่ง มอง มองคือมองหาเพื่อน สอง วางเท้า เท้าวางไม่ต่ำกว่าและไม่สูงกว่าบอลมากเกินไป สาม การเตะ ให้ข้างเท้าด้านนอกโดนลูกฟุตบอล สี่ ตามปล่อยแรงไปตามจังหวะที่เราเตะ ขั้นตอนปฏิบัติ รูปแบบที่สี่ การส่งบอลด้วยปลายเท้า มีสี่ขั้นตอนด้วยกัน หนึ่ง มอง สอง วาง สาม เตะ และ สี่ ตาม หนึ่ง มอง มองก็คือการมองหาเพื่อน สอง วาง วางเท้าไม่ต่ำกว่าลูกฟุตบอลและไม่สูงกว่าลูกฟุตบอลมากเกินไป เตะคือใช้ปลายเท้าเตะลูกฟุตบอล สี่ ตามก็คือปล่อยแรงเท้าไปตามที่แรงที่เราเตะ ขั้นตอนปฏิบัติ ครับการส่งลูกบอลก็มีทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็ให้นักเรียนไปฝึกนะครับ ฝึกย้ำๆซ้ำๆ จะได้เกิดการคล่องแคล่วว่องไวและแม่นยำขอขอบคุณครับ